Hello, everyone. Welcome to the channel again and again. I'm here at uh, Waialua uh, in Oahu, Hawaii. I'm here at uh, some uh, farm of uh, large people. Yeah. The most people here is uh farmers, so they do the farmer. Yeah, the income uh, about 10000 $10, dollars each. Uh ten thousand each for a year, yeah. Something like that. But they have to uh, lay, uh, rain, have to rent the land to do the uh, the plant, yeah. Local plant. Yeah, oh, uh, example is banana, yeah. พับเพ้อย่ะอย่าทำสิ่งนี้อ๋อค่ายโอ kind of แพรนอย่านพน้องเนาะที่นี้ครับเจ้ากา็อยู่เมืองวัยอ่อางหัวเนาะกับมาอยู่ฟาร,ร์มของคนลาวเนาะกับอยู่เกาะอ่างหู้อีอหอละ่ะคขาเรียเนาะของฮาวายเนาะกับเป็นเกนาะใหญ่เกาะนหนึง่งเนาะกับ อยู่ฮานูโลโลนี่ละฮานูโลโลอ่าอ่าฮาวายเนาะตามเขาตาถ้าเขาจะเข้าใจง่ายเนาะแต่ว่าเขาจะมีหลายเมืองเนาะฮานูโลโลจะเป็นทั้งทั้งในเมืองเขาเอ,าอิญฮานูโลโลเนาะและ้วก็ไวกิกี่เนาะบัดออกมานอกก็จะเป็นหลายเมืองประมาณนั้นแต่ก็อยู่ในอ่าฮาวายอยู่ละเนาะประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่คนละเขาอยู่นในตะแบนอ่าอ่ะเฮดเฮดสวนเฮดไทยเนาะปลูกกล้วยปลูกอ้อ,อย ขายเนาะปลูกกมันเออปลูกปลาเขือเนาะประมาณนี้เออรายได้ข้าวเจาประมาณาอ่าพุ่นเงินสิบพันขึ้นไปเนาะสิบพันดอลลาร์ขึ้นไปเออหาหาประมาณอาสาวพันดอลลาร์ต่อคนต่อหัวคนเนาะต่อหัวคนพี่นอ้องเดี๋ยวรายได้ก็ไม่น้อยได้ปีหนึ่งสาวพัน,นอีกหลายแล้วเนาะสำหรับโคเทศสวนเนาะ ก็ะทำรายได้ของคนจัดการผู้นึงเนาะก็ธรรมดาคนจัดการอยู่ประมาณสามสี่หมื่นเนาะสามสี่หมื่นจะให้ส่วนในหัวคนก็จะไล่ปีนึงประมาณสองหมื่นนึงขึ้นไปหรือสองหมื่นเนาะอบางทีนิดน่อยใช่ไเนาะพี่น้องเนาะนิดน่อยเพราะว่าเป็นอย่างว่าท่านเพราะว่าเจ้าซาอุดิญจะเฮกตาร์แปดร้อยละเดือนหนึ่งเนาะแปดร้อยดอลลาร์เนาะเออเจ้าซาอุดินแปดร้อยดอลลาร์จะ เฮกตาร์ยังได้คอนเดอแปดร้อยดอลลาร์บางคนก็เฮ็ดเป็นซิปซิปเอกตาร์คนเนาะบางคนมีนะเนาะอซิปซิปเอกตาร์ขาเจ้าเฮ็ดสวนเทีไ่ไทยแหละเออสามซีมื้เขาเจ้าชีวิตผลละปลูกตเป็นบักฮงบักกล้วยบักเคือออกไปเนาะผลละปลูก,กสามซีมื้อขาเจ้าชีได้มีรายได,ด้เป็นพันดอลลาร์แล้วเนาะต่อสามซีมือ้อเนาะอันนี้ก็บกกกอ,อ,อ้อยอ่าอ้อยนี่บักฮงเนาะ กบหุงนี่ก็ได้งามดีเบอร์นี่กับบกพุงเนาะ,นะอยู่แคมป์พูลดด้ะพี่น้องเด้ออยู่แคมป์พูเนาะอากาศอยู่แคมป์แคมนั่นกับแคมน้ำอีกเนาะนีะ่สัตวเลี้ยงไก่ก็เป็นปลาอนะต้นบุกพุงเนาะต้นบุกพุง เออเนี่ยต้นหุ่งมิดเด็กพี่น้องเลยเด้ออยู่แคมป์พูและกกะกกะถินเนาะท่นนะทานบอสบน่าเสื้ยเลยว,ว่าก๊กกะถินที่อยู่อ้อมพูกกมักก,มกะถินเด็กพี่นออ้องเด้อ <c oughs> ลังบอลอยู่อ้อมพูเลยข่าพเจ้าก็แปลกอยู่เนาะว่าเป็นอย่างมักกะถินต้องอยู่อ้อมพูเนาะมีคนปลูกบ่กก๊กฟังแดงก็มีอยู่เนี่ยกกจำปาก็มีเนาะขี่ขี่รถไก่มา อันนี้ก็เป็นสวนเนี่ยมะเตงตัวนี้นะเออมกแตงจาก็คิวแคมเปอร์เนี่ยมะเตงอันนี้ซีเมนต์พักาตามข่าวอันนี้สมพอดีนี่ตัวนี้เออสมพอดีเนาะมกแตงตัวนี้เบื้องนี้ทีเป็นมากาเบื้องนี้เขาบือาอบา้องเลนที่สับเอ่อโทเมโดแพรนเนี่ยประมาณนี้ เมืองไอไวอาลัวนึกคิดเนาะเมืองไวอาลัวขอโทษเลยเมืองไวอาลัวเนาะ W A อ I L กับ L U A เนาะไ Y A ลัวเด้ยินยังเนาอยุกเกาะโอวาฮูอ่ากัฮาวายนี่แหละอย่าบอกเกาะใหญ่ของฮาวายมีเจ็ดเกาะเนาะมีเจ็ดเกาะแล้วกับที่มีเกาะน้อยๆดอทนดน้อยๆเนาะเขาจะเอื้อนกันที่มีร้อยสามสิบเจ็ด ก็เนาะประมาณนี้เออ่ตามเขาเจ้าศึกษาเนาะเห็นบอทานทเซนสันพูเนาะสันพูหอมพูและเห็นคีเฟือเห็นรถพี่น้องคุณคีเฟือกันมปนจำจำจำพูเลยเนาะก็หมายความว่าสูงเติบพี่น้องเนาะสูงเติบประมาณนี้ยูซี่เดอะคราวออนท็อปออนเดอะท็อปออนเดอะเมลชันเด้อไนส์ไอเลิฟอิตว้าว